สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะกลับมาดูสกุชชี่ด้วยกันอันนี้เป็นสกุชชี่ที่สอนทำทั้งหมดนะคะ ก็เป็น ครั้งที่ 5 แล้วค่ะที่รวบรวมสกุชชี่ทั้งหมด สกุชชี่ชิ้นแรกที่ดูกัน อันนี้ก็คือแยมโรชาเขียวนะคะทำจากสีน้ำค่ะ ก็ใช้เป็นฟองน้ำเนื้อละเอียดบีบก็นิ่มสโลเลยค่ะ อันดับต่อมาเพิ่งทำเสร็จไม่นานเลยค่ะ คือสกุชชี่โดนัทนะคะ ชิ้นนี้ทำกับช่อง DIY Yahe ค่ะ ชิ้นนี้ทำจากสีอะคริลิกนะคะ ชิ้นต่อมานะคะทำจากฟองน้ำที่เป็นเบาะพิงหลังค่ะ เนื้อก็จะคล้ายๆกับสกุชชี่ที่เราซื้อกันได้ทั่วไปเลยค่ะ นิ่มสโลเลยนะคะ อันนี้ใช้สีเมจิกทาค่ะ อันนี้ทำเสร็จด้วยอย่างรวดเร็วเลยค่ะ สกุชชี่ทุกชิ้นนะคะที่เอามาให้ดูมีวิธีการทำในช่องทุกชิ้นเลยค่ะ ชิ้นต่อมาก็คือ มาการองค่ะ มาการองนี่ก็ทำจากฟองน้ำชนิดเดียวกันกับเค้กสายรุ้งเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ใช้สีอะคริลิกทาชั้นเดียวโดยไม่ต้องผสมกาวเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อฟองน้ำเนี่ยก็จะนุ่มแบบนี้อยู่แล้วเลย อันดับต่อมาก็เป็นสกุชชี่หอยนะคะ อันนี้ก็ทำพิเศษขึ้นมา เพราะว่าอันนี้ทำกับพี่โฟมจากช่องฟูโมโกะโฟมนะคะ ทำเพราะว่าพี่โฟมอยากได้หอยให้นางเงือกของพี่โฟมนั่งค่ะ และชิ้นนี้ออกแบบมาพิเศษสุดเลยค่ะ อันนี้เป็นสกุชชี่หินค่ะ น้องๆเคยดูหรือยังคะ พี่เอาสกุชชี่นะคะไปทุบ มือถือแล้วค่ะ ก็ไปดูกันนะคะว่ามือถือของพี่จะแตกหรือไม่แตกนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ คลิปสอนทำสกุชชี่หินเลยค่ะ อันดับต่อมาก็เป็นสกุชชี่ My Melody ค่ะ ชิ้นนี้ตัดไม่ยากจนเกินไปนะคะ นิ่มใช้ได้เลยค่ะ สำหรับชิ้นต่อมานี้นะคะ ขอกันมาเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับแมวจี้นะคะ ทุกบ้านต้องมีเหมียวใช่ไหมคะ บ้านนี้ก็มีเหมียวค่ะ นุ่มสโลใช้ได้เลยค่ะ ไปดูวิธีการทำได้นะคะ ก็พยายามทำเป็น playlist ไว้ให้ แล้วก็หรือไม่ก็ไปดูในวิดีโอของช่องได้ค่ะ ถ้าหาไม่เจอก็เดี๋ยว น้องๆ คอมเมนต์บอกได้ค่ะ เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้ ก็นี่เป็นสกุชชี่ทั้งหมดสำหรับ EP 5 นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ